ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเห็ด โอ้ย
ได้เอาหม้อมาใส่พี่น้องจ๋า
พี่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  เบิ่งผู้
พี่น้องจ๋าหาอันพยัญชนะเอ่อหาอันภาชนะบ่ได้
พยัญชนะบ่ได้ภาชนะมาใส่บ่ได้
เออภาชนะบ่ได้
ป๊าดพิลึกพิลือว่าเห็ดป๊าดทำมาเจอมืออื่นนี่หัน
อืม มื้ออื่นนี่บานเบิด
บานกินก็บ่ได้เพราะว่าฝนนำนี่ฮะอืม
แม่น
เบิ่งเบะแบง
น้องจ๋า
เบิ่งเบะแบงลุยอย่างใหญ่เลยพี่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 มาทางพี่มาทางพี่
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าดพอดีได้ตัวละครมาพอดีเฮ็ดออก
เดี๋ยวค่ะ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่อืมเป็นเข็มเป็นเข็มอยู่
น้องจ๋า
โอ้ยเอาพี่พี่พี่นาง บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวเฮาเป็นของเฮาละมื้อนี้ฮะ ป้าอยู่ใต้สวนยางพี่น้องจ๋า ใต้สวนยางเด้อนี่เด้อ เบิ่งหูเบิ่งหูอืม เบิ่ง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  ตานอนเฝ้าใกล้ตาเด้ออันนี้ฮะ เบิ่งหูเบิ่งหูเบิ่งหูมาพี่บ่ต้องไปซะบ่ต้องไปซะให้มันเมื่อยเบิ่งหู ป้า คุณตานอนเฝ้าให้ คุณตานอนเฝ้าเห็ดให้นะคะ สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย อืมมือมันมือยิกอยู่ดอกค่ะเบิ่งเบิ่งพูนโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องจ๋าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาเจอเต็มเต็มเลย
อย่ามันเหยียบ
อืมยานเหยียบดอกน้อยมันมันกำลังสิโผล่อ๋อฝนกระตกบ่ได้เป็นใจเลยอ๋อ
พี่น้องจ๋า
พี่สังอันนี้พี่สังอันนี้อ๋ออ๋อ
มันคืออะไรพี่น้องจ๋า
สุดยอดเลยปาด ไม่หยังอันนี้ไม่หยังเขาฮ้องว่าหยังอันนี้หนามระวังเหยียบหนามเด้อ
หนามขึ้นหนามหนาม หนามจ้าพี่น้องจ๋า
อื ม เดี๋ยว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  ปาด อืมเร็ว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 โอ้โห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  พุ่นเด้อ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 ผู้เป็นไหลเป็นไหลผู้ไว้เป็นไหล ป๊าดพิลึกพิลืออลีฝนก็บ่เป็นใจ ฝนก็ตกอืม สั่งแมนสั่งแมนสั่งแมนผู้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 เป็นลีมเป็นลีมอยู่แมนหมดนี่ แมนหมดแถวนี่อ๋อ มึง โอ้โอ้โอ้สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้ สิขอเก็บนำเบแบงละพง
เก็บเก็บเก็บ
เห็นเบแบงเก็บมันเหลือเกินละโอ้ เก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าฝนมันตกน้ำฝนตก
เร็วเร็วเร็วพี่น้อง
โทรศัพท์เปียกหมดละ
เดี๋ยวคนจะมาเห็นเดี๋ยวคนจะมาเห็น
<laughs> อย่ามาเด้อขี้อยู่ <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะขออนุญาตก่อนขออนุญาตลุยสักก่อนเด้อ